สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงวัวทุกผู้ทุกคนนะคะมื้อนี้กะมาพ้อกับแม่เขายาวนะคะ แม่เขายาวนี่เป็นวัวโครงที่โบได้เข้ามาเลี้ยงนะคะ <laughs> เป็นวัวโครงที่ได้เข้ามาเลี้ยงแล้วก็ได้เข้ามาในช่วงที่ตอนนั้นราคางัวนี่แรงนะคะ คือราคางัวนี่ค่อนข้างจะสูง คือก่อนช่วงที่งัวเป็น lumpy skin นะคะราคางัวสูงมากนะคะ เป็นงัวโครงที่ได้เข้ามาในราคา 31 คะแนน แล้วก็จ่อยแฮงนะคะ เป็นงัวโครงของแท้เลยพี่น้อง เป็นงัวโครงของแท้เลยนะคะ แล้วก็มี FC เนี่ยค่ะทำการคอมเมนต์เข้ามาเลยล่ะค่ะว่าอุ้ยซื้อมาราคา10,000นี่ยังเสี่ยงเนาะค่ะ เอาไปทิ้งเข้าป่าดีกว่าเนาะค่ะได้งัวมาลักษณะนี้พัดว่าก็คือตอนนั้นก็ตกใจอยู่ล่ะค่ะ เพราะว่าหยังเพราะว่าตอนนั้นเราซื้อออนไลน์เราเบิ่งจากลักษณะโครงสร้างมันเราก็โอเคมันใหญ่พอมาส่งจริงๆแล้วมันงัวมันจ่อยแฮงเนาะค่ะก็โอเค ได้เข้ามาปุ๊บก็มาทำการฉีดยาฆ่าพยาธิมาฉีดยาบำรุงเนาะค่ะแล้วก็เอามาเลี้ยง โดยใช้ระยะเวลาเลี้ยงนี่เดือนหนึ่งแล้วโบก็ทำการรีวิวลงไปเลยค่ะว่ามาเบิ่งพัฒนาการของวัวโครงหลังจากผ่านไปเดือนหนึ่งปรากฏว่ามี FC มีพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะที่ทำการเลี้ยงวัวโครงเข้ามาเบิ่งแล้วก็เข้ามาติดตามโบนี่จากงัวตัวนี้นี่สูงมากเนาะค่ะแม่เขายาวจริงๆมีแม่เขายาวกับแม่หูยาวนะคะที่มักถ่ายแม่เขายาวเพราะว่าแม่เขายาวนี่มันทำการผสมและก็ผ่านรอบมาจนได้ประมาณ5เดือนเข้าเดือนที่6แล้วเนาะค่ะพัฒนาการเขาดีมาก แต่ว่าในส่วนของอีกตัวหนึ่งเนี่ยค่ะมันบ่ค่อยอ้วนปานใดคือในส่วนของสายพันธุ์เนาะแม่หูยาวคือลูกกระทบฮินดูบราซิลนี่กล้ามเนื้อมันบ่ค่อยหลายโบก็เลยบ่ค่อยรีวิว แต่ว่าล่าสุดนี่เป็นสัดเดี๋ยวรอนับรอบผสมเนาะค่ะอีกตัวหนึ่งอะมาเบิ่งตัวนี้เราต่อค่ะ ตัวนี้นี่ได้มา 31.5 คะแนนประมาณนี้เนาะค่ะโบก็จำได้บ่เป๊ะประมาณ 31 31.5 รวมส่งรวมฉีดยาตอนนี้ก็ผสมเนาะค่ะในท้องนี่ผสมในส่วนของชาโลเล่เลือดกลมไว้เนาะค่ะทำการผสมชาโลเล่เลือดกลม ซึ่งสาเหตุที่ผสมชาโลเล่อะค่ะพี่น้องคือในช่วงนั้นงัวชาโลเล่เนี่ยค่ะคือได้รับความต้องการในตลาดนี่ค่อนข้างสูง เป็นสายงัวเนื้อได้รับความต้องการในตลาดนี่ค่อนข้างสูงนะคะเราก็เลยทำการผสมในส่วนของชาโลเล่ไป แต่ว่าจริงๆ ก่อนหน้าเนี่ยค่ะ ช่วงที่งัวเป็นสัดรอบแรกอะ โบทำการผสมบราห์มันแดงไปเด้ค่ะ ผสมบราห์มันแดง ผสมปีศาจแดงไป ปรากฏว่าผสมรอบแรกงัวมันบ่ติดเนาะค่ะ งัวมันบ่ติด มาผสมรอบที่สองก็เลยใส่ในส่วนของชาโลเล่ไป ปรากฏว่ามันติดเนาะค่ะ ลูกในท้องก็เป็นชาโลเล่เนาะค่ะ ก็ต้องมารอลุ้นอีกทีหนึ่ง มารอลุ้นอีกเทื่อหลังจาก 4 เดือนถึง 5 เดือนเนาะค่ะ ประมาณ 4 เดือน 4 เดือน 3-4 เดือนประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็มาลุ้นอีกเทื่อหนึ่งว่างัวนี่สิออกมาเป็นตัวผู้ตัวแม่ ก็สิรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ เนาะค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าตัวนี้นี่ FC เพิ่นหลาย FC เพิ่นหลายอีหลีเนาะค่ะ ถ่ายลงช่วงใดเนี่ยค่ะ ยอดเบิ่งเพิ่นก็สิสูง เพราะว่ามีคนรอเบิ่งพัฒนาการเขา ทีนี้ก็มี FC เนาะค่ะ สอบถามเข้ามาในส่วนของการเลี้ยงนี่เลี้ยงแบบใด การเลี้ยงเลี้ยงแบบใด หลังจากที่ซื้อเขามาปุ๊บก็มีการฉีดยาพยาธิไปเนาะค่ะ แล้วก็มีการฉีดยาบำรุง เสร็จแล้วก็เลี้ยงทั่วไปเลยค่ะ มีการปล่อยท่ง ปล่อยท่งในที่นี้คือโบเนี่ยจะมีแปลงหญ้าแทะเล็มอยู่ 5 ไร่เนาะค่ะ คือเป็นข้าราชการ บ่ได้มีเวลามาปล่อยท่งแบบ 100% เนาะค่ะ ก็จะมีแปลงหญ้าแทะเล็มให้เนาะ 5 ไร่ มื้อใดที่บ่ยาก อย่างเช่น เสาร์อาทิตย์จั่งซี้ค่ะ ก็อาจจะมีการเอาออกมาล่ามเนาะค่ะ เอาออกมาล่ามนอกแปลงหญ้าแทะเล็มของเจ้าของ ก็สิเอาออกมาล่าม ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ก็คือเข้าแปลงหญ้าแทะเล็ม บัดนี้ช่วงเย็นก็จะมีการเสริมอาหารข้นเนาะค่ะ เพราะว่างัวเฮามันจ่อยแฮง มีการเสริมอาหารข้นช่วงเย็น เป็นหัวอาหารหนึ่งถ้วย แล้วก็เป็นรำข้าวหนึ่งถ้วยเนาะค่ะ รวมๆ ประมาณสองถ้วย แล้วก็จะมีพรีมิกซ์ในการบำรุงเขาแบบนี้เนาะค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีการบำรุงอยู่ แต่ว่าถามว่างัวโตอื่นในคอกโบอะค่ะ มีการบำรุงแบบนี้บ่ ก็มีการบำรุงค่ะ แต่ว่าถ้าโตใดที่มันอ้วนแล้วจั่งซี้ อ้วนแล้วแม่หน้าดำจั่งซี้ค่ะ ก็บ่ได้ว่าให้ส่ำหมู่เนาะค่ะ ก็ลดปริมาณลง เพราะว่างัวมันอ้วนแล้ว เฮาเลี้ยงดีหลาย เฮาบำรุงดีหลาย คือบางครั้งต้นทุนมันสูงเนาะค่ะ การเลี้ยงงัวต้นน้ำอะค่ะ เฮาแค่ต้องการให้มันได้ลูก ได้ลูกทุกปี ปีละโต ปีละโต อันนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จในการเลี้ยง เฮาบ่ได้ต้องการเลี้ยงงัวขุนงัวงามที่มันจะต้องมีการสะสมกล้ามเนื้อสูงๆ การเลี้ยงแบบนั้นคือมันจะเป็นการเสียต้นทุนเนาะค่ะ เป็นการเพิ่มต้นทุนให้เฮาไปเรื่อยๆ วัตถุประสงค์มันคนละแบบเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงงัว เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ